กลอนผญาภูมิปัญญาลาวอิสาน
บทกลอนขอใส่บาตรโดยอาจารย์จอเขมจิตต์ สังฆกิจนิมิตเศร้าชาวพุทธผู้ศรัทธาหลายพระโพธิภายจาริกทางยางประคองอุ้มบาตรง่ายศรัทธาไทยได้ท่านคำเข้าน้ำเคียนเป็นบุญทรงทุกคนไฟใจประสงค์ลงเฮือนหวังตั้งแต่เช้าตักบาตรเข้าเป็นนิดมาประหลาดสุก 2,500 กว่าเกินเพียงปีฟังว่าจีประหลาดหูภิกษุถามกะโยมบ้านจนว่าขันหลุดเมื่อไม่โยมตกใจคำหลวงพ่อโยมอยู่สีใดน้อองค์สองพ่อหลวงพี่เว้าอุลาเศร้าทุกทวีโยมใส่เสื้อสีนี่มนหลวงพี่หับบาทฉันหรือกีดกันหอดสีโยมขอยาขมคารมเว้าพระสอนเศร้าประสาบ้านทุกอย่างการสมมุติว่าสีกะแมนสมมุติมาหรือว่าท่านสีเกี่ยวของต้องมองแล้วจังหับทานพระคุณเจ้าสีหยังทานบ่นานแน่มีคนถามบัดนี้ยามกะโยมสวนสิมวนใจทางใดใดบาทลุดไปนำสีย่อมแนวบ่ซ้อมทางนายางสมมุติให้คนแตกต่างสีอีหยังกะสร้างแล้วแนวเนื้อเป็นหมู่คนศรัทธาโยมยังอังล้นนิมนต์เถิดเทศนาโปรดประสาหูตาไว้ได้ส่องเห็นความจริงด้านโลกสังขารเป็นแนวนี้จักล้านปีก็คือเก่าสัตว์โลกถือกองไฟเผายังสอนเขาให้ไม่เพิ่มไปเติมเสื้อบอกว่าสีแนวไปอยู่ข้างนั้นหันมาข้างนี้บ่ถือที่มุนีสงฆ์สาแล้วผิดข้ององค์พระสัมมาหากว่ากลางบ่ทันหูบ่เป็นคู่ให้เขาได้แนวหลงไผกะย่องส่วนขั้นสร้างจิตผิดกะส่วนส่วนอิสาอาฆาตลายไปย่อป้ายเป็นหมู่โยมศรัทธาเศร้าเขาหมอบก้มพนมคองผัดมองเห็นจิตเคยเย็นกับเป็นไฟย้อนซื่อใจบ่คงแล้วผิดนอแนวนามสมศาสตร์ศาสนาบ่สอนสั่งมิจฉาเข้าบ่ระวังสัมมาทางบ่ยังเกี่ยวเข้าทางเลี้ยวเป็นหมู่สีโบราณเฮาตั้งแต่กี้มีสีหนึ่งพึ่งใจหลายครอบครัวใดลูกชายมีสุทธาที่ยินดีล้วนอายุควรภายนาพุ่นตั้งกองบุญอันยิ่งใหญ่สีผ้าเหลืองห่มธงไส้กาสาในปราสาทสนกะมนปื้มอิ่มบ่เศร้าดึงญาติเกาะพ่อแม่เขาห่มโพเผาอรหันได้เฮ็ดทานการก่อทุนบุญกริยาไว้เปิดบาทหงายไผบ่เว้นเป็นไปตามลำดับอย่างทุกข์หรือมีจนกะสร้างสีอีหยังบ่เปลี่ยนปิ่นศีลธรรมไว้โปรดหมู่คน ยุคแนวนี้ภิกษุถืกความฮักมน ลืมท่องบนปลงอาบัติ กิจวัตร 10 ข้อวางไปนั่งเคียงกะโยมย่อง ลืมหน้าคองยกมือไหว้ หันไปคุ้มตุ้มสีใหม่ จากสีเหลืองจีวรใส่เป็นสีลายด่างพร้อย แมวน้อยกะบ่ปาน หนีจากวัดย่างเข้าบ้าน เอาการจ่มโยมมากบ โยมมาจบ ขันเข้ามนต์จำแนกคนศรัทธาไว้ เจ้าสีใดออกปากโป้ง โยมเลยปลงศรัทธาเสื่อม ยุคสมมุติทุกอย่างเทียม เสงี่ยมปากยังบ่ได้ ละอายแท้ผู้ห่มเหลืองแท้น้อ